สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดกบนะครับ มื้อนี้ไม้เฮาก็จะเป็นไม้โคกไม้ป่านะครับ น้ำก็มีบ่หลายดอกครับพี่น้องหาใส่น้ำบวกน้ำ <laughs> น้ำหนองน้ำเอน้ำ แจหน้ามองใดที่ยาม น้ำยังมีครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ขาดช่วงนะ มันเป็นฝนลิ่นซะส่วนใหญ่นะมันก็บ่ค่อยมีน้ำปานใด กบปีนี้ก็สิตัวบ่ใหญ่นะครับก็ตัวน้อยก็ค่าได้กบเก่า กบใหม่ก็ได้ก็ เอาครับพี่น้องมันหาอยู่หากินลำบาก <laughs> ครับ ลุยกันครับ ยุ่งยองพี่น้อง ยุ่งหลาย ยุ่ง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  ยุ่งหลายอีหลีพี่น้องเอ๋ย เราใส่เดือนโตสวยๆกัน เป็นตะมีกบมองนี่ <laughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับ จังถามมาเบิ่งผลงานกันครับผม หมายแบบนี้น้ำแห้งสิเบิดแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่นะครับผมหมายเขา เบิ่งเบ็ดกบกันครับ โอ้ นี่ถือเด้อครับพี่น้อง ครับผม โอ้ย สวยอยู่ครับแต้มสวยอยู่นะพี่น้อง แต้มสวยเลยครับ แต้มงามอยู่ครับ บ่มีครับ หลังข้างหน้าก็ถือนะครับพี่น้อง นะครับผม หลังข้างหน้าก็ถือครับ โอ้ย หลังนี้ก็ถือครับพี่น้อง เออเลาะเลาะนี่ถือดีไว้พี่น้องเลาะสระ เออ โอ้ หลังนี้ก็ถือครับพี่น้อง ครับผม แองแมงอยู่นะ ไม้นี่ถือว่าเด็กการอยู่นะพี่น้องถือดีอยู่ กบตัวบดใหญ่ปะเด้ หลังนี้บ่ถือครับ คุณครับผมหลังข้างหน้าถือ ตัวนี้งามนะพี่น้อง สวยๆครับตัวนี้ ถือว่าถือดีอยู่เด้พี่น้องเฮ้ย ถือว่าเด็กการอยู่ไม้เนี่ย ถือครับ มีปลาตกข่างอีกบ่ นั่นก็ถือครับ เนี่ยผม หอยอ้อนต้อนอยู่นั่นครับพี่น้องเอ๋ย โอ้แปดตัวอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้แปดตัว แปดตัว ครับผม มีตัวใหญ่น้ำอยู่นี่ ตัวใหญ่น้ำ ตัวสีไข่ๆเนี่ย ตัวตัวน้อยก็มี ปนปนกันไปนะ กบไปใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูนี่ แปดโตครับมื้อนี้ ได้การเลยครับแปดโตงามๆเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะพอได้อยู่ได้กินอยู่ไม้นี่ถือว่าได้การเลย มานอยู่ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับยังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุ่นทาเบิ้งน้ำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ